ว้าเมื่อกี้ตัวีอยู่ไหนฮนจับเกอบได้มันบินออกไปละวงสงใส่ยีะมีใครเอลูกใค่ทะ่เจ้ สั่นน่วยสั่นน่วยอารอารอารูอาทโอ้มันเห็นค้อยมันตื้นมันบินมันแยกแตกนัอยนึงเลยเพื่มันเห็นค้อยแล้วมันตื้นมันบินนะมันแยกแตกนัอยนึงเลย ยังส่งน้อยยังเป็นเต็เอานกตัวน้อยๆเครื่องไข่กันน้อยๆวะทางของมันเมื่อกี้จับเกือบได้โอ้ขึ้นมานี่พอดีเขาขึ้นมาอยู่ประตูมันมันนหนีเข้าไปในั่นพอดีมันซอดไปทางเนอ โอ้ขันหางมันนานนิดหนึ่งมันทอดไว้จะจับได้แท้ตัวแม่หางมันใหญ่เติบ่วะอุ้ย ôi vô, tốc mất Thắt à, mà lấy là xem nào xem nào <laughs> Okay. 哦，有虫子。<对>没靠没